สะเทือนวงการ “ปลดผู้จัดการดาราฉาวในดงแซ่บ” เริ่มกันตั้งแต่สาวลีเดีย ศรัณย์รัชต์ก่อนเลย ที่ออกมาประกาศเทผู้จัดการสาวสวยที่ดูแลกันมานาน และไม่ได้เทแค่งานของเธอ แต่เทหมดเกลี้ยงในบ้านดีนเลย ทำเอาคนเอะอะกันใหญ่ แต่ยังไม่ได้ลงลึกแค่คิดว่าไม่โอเคกันแค่นั้น แต่ที่ร้อนแรงกว่าคือสาวสวยเพื่อนสนิทอย่างพลอยเฌอมาลย์ที่มีผู้จัดการคนเดียวกับลีเดีย ก็ได้ออกมาเทคนนี้อีก ทำเอาน่าสนใจแหละ และพากันหาคำตอบหนักมากว่าเป็นเพราะอะไร ต่อมาเป็นคิวของสาวแอริน ยุกตะทัต ที่ออกมาประกาศเทผู้จัดการคนนี้อีก ทำให้หลายคนฟันธงแล้วว่าแซ่บแน่ปมนี้ ที่สำคัญคนอยากรู้กันทั้งประเทศว่าผู้จัดการคนนี้ทำอะไรกันแน่ ทำไมดาราเลยมาเทกระหน่ำวงการขนาดนี้ งานนี้มันยังไม่จบ เพราะสาวสวยลิลลี่ ภัณฑิลาก็ออกมาประกาศเทผู้จัดการคนนี้ตามมาติดๆ ทำเอาหลายคนตกใจกันอีก และต้องมอนิเตอร์กันอย่างมากมายเมื่อถึงเวลาของยุคมืดของผู้จัดการดาราแล้วหรือไม่ ทำไมดาราถึงชิ่งขนาดนี้ ต่อมามันยังไม่จบ เพราะดันมีอีกฟากที่เคยเป็นผู้จัดการเก่าของหนุ่มแมททินดีน ที่เป็นอดีตคนดูแลมาก่อนผู้จัดการคนปัจจุบันที่ถูกสาวลีเดียปลด ซึ่งมีคดีแจ้งความปมล่วงละเมิดทางเพศอีก ทำคนสงสัยหนักมากว่าปมเดียวกันไหม ทำไมผู้จัดการสองฝั่งถึงถูกดราม่าและเทแบบน่าใจหายขนาดนี้ จริงๆ หลายคนพากันสับสนหนักมากว่าเพราะอะไร บางคนเดาไปเรื่องเงิน เรื่องผลประโยชน์ แต่บางคนก็โยงดราม่าต่างๆ แต่ไม่มีใครรู้แน่นอน เพราะขนาดสาวพลอยยังไม่กล้าบอกเลย หลังไปออกอีเวนต์ล่าสุดกับเรื่องนี้ แต่บอกอ้อมๆเบาๆว่าขอเคลียร์ภายในก่อนและเสียใจจริงๆ งานนี้คนเลยพากันตกใจและสนใจยกใหญ่ แต่ก็นะเรื่องของดาราและผู้จัดการก็เป็นของคู่กัน บางคนได้ดีเพราะผู้จัดการหางานเก่งก็รวยกันไป แบ่งเงินกันไป แต่คนที่ได้ผู้จัดการไม่ดีก็โดนดองไม่มีงานสักพักพอทนไม่ไหวก็โบกมือลา ซึ่งก็มีทั้งลากันดีและไม่ดีก็อยู่ที่เคสเคสไป แต่ก็อย่างที่บอกตอนแรกที่ทำงานด้วยกันรักกันมันก็โมเมนต์ของเพื่อนพ้องครอบครัว แต่พอวันหนึ่งมันเป็น part ของการทำงานก็ต้องเตรียมใจไว้ว่าเรื่องธุรกิจมันก็ไม่เข้าใครออกใคร วิธีการทำงานของทุกคนอาจจะไม่ตรงกัน ก็เอาเป็นว่าทนแล้วไม่ไหวก็หรือไม่ชอบก็โบกมือลาไป ถ้าทำแล้วชอบก็ทำกันต่อแค่นั้นที่สำคัญเรื่องหลังบ้าน จัดการหลังบ้านไปก่อนดีกว่า อย่าให้มันล้นออกมาหน้าบ้านแล้วสาดน้ำลายกันเลย มันดูไม่ดีเปล่าๆ เผื่อใครอยากให้มาล้นออกหน้าบ้านจะได้ช่วยกันขยายความแซ่บ